สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดีพี่น้อง FC แดนไกล อยู่กับช่องพลายซีโอนพลายโค้ก เก็บกวาดยังไม่เสร็จนะครับนี่ ให้มาดูความขี้อ้อนของขนุนกัน เก็บขยะไม่เสร็จนะครับนี่ ดู โอ้ อยากแต่จะเล่น มาดู มาดู มาดูความน่ารักของอานายกันนะครับนี่ โอ้ ภาพบรรยายนะครับ หามุมกล้องดีๆ ก่อน โอ้ยเนาะ หมุนไปไหนอีกเนาะ นี่นะครับ เก็บกวาดยังไม่เสร็จนะครับนี่ ทำอะไรไม่ได้เลย วันไหนอ้อนก็อ้อน กว่าจะเก็บกวาดขยะ เก็บหลักเสร็จนะครับ ไม่รู้จะทำยังไง ต้องไปเรื่อยๆ นะครับ เสร็จง่ายไหม นาย หนูนะ มันจะเสร็จง่ายไหมนี่ โอ้โห ไปทางไหนก็เอางวงรัดไว้นี่ โอ้ย เชือก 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 เอาลง โอ้ย เดี๋ยวลูก เอาลงดิ เสร็จง่ายไหมนี่ ฮะ เสร็จง่ายนี่ โอ้ย เอานี่ มันจะเสร็จง่ายไหมนาย โอ้โห เล่นเข้าไป เล่นเข้าไป ขยะมันจะเสร็จง่ายไหมนี่ ฮะ นี่นะครับ แต่ละวัน มันต้องรู้ขอบเขตนะครับ มีขอบเขตซึ่งกันและกัน เล่นก็คือเล่น อึ๊บ อึ๊บ สัญชาตญาณ การเล่นของเขา เล่นกับจริงไม่เหมือนกันนะครับนี่ เราต้องดูช้างให้ออก ดูช้างให้เป็นนะครับ อันไหนเล่นจริง อันไหนเล่นหยอก ว้าย อันไหนเล่นจริง อันไหนเล่นหยอก ถ้าดูท่าไม่ดีก็ไม้เรียวในมือนะครับ ต้องดูนะครับ ไหนดูฟันหน่อยสิ ยิงแข้วหน่อยสิ ดูฟันหน่อย บุญสูง อ้าปากสิ ไหนอ้าปาก ดูฟันหน่อย อาหนูอ้าปากสิ ไม่ใช่ของกินนาย อ้าปาก อ้าปาก โอ้ย คอยเอางวงเข้าไปที่ปากนะครับ เอางวง อันนี้ อยากได้รับรสรับกลิ่น ฮึบ หยอกกับพี่ใหญ่ไม่เป็นไรนะครับนี่ รู้กันแล้ว ไม่มีปัญหา ชอบหยอกพี่ใหญ่ครับ ตอนกลางคืน ไม่มีปัญหา ฮึบ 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 อันนี้เล่นๆ นะครับ ถ้าจริงถึงหลังคาครับ ใช่ไหมหนู อันนี้เล่นๆ ใช่ไหม ฮะ กระโดดพอเล่นๆ กระโดดจริงนู่น หลังคาทะลุใช่ไหม ฮึบ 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 อาหนุนเอ้ย อาหนุนจ้า อาหนุนเป็นอะไร ยามเช้าอยากออกกำลังกายเหรอ อากาศมันเย็นบ่หนุน หนุน อากาศมันเย็นใช่ไหม นั่นแหละ ช่วยเก็บกวาด นั่นแหละรถเข็น เก็บกวาดไปทิ้ง พอแล้วนาย พอแล้ว ยังไม่เสร็จ เรือหลักนะครับ ไม่วาดนิดนึง พี่ใหญ่ โค้กเรียบร้อยเสร็จแล้ว ดูโค้กครับ น่าจะหนาวนะโค้กวันนี้ ดูท่าเมื่อคืนพี่ใหญ่ผูกไว้นู่นนะครับ เราย้ายมาตรงนี้เมื่อเช้านี่ ย้ายมา อยู่ด้วยกันต้องถูกกันนะครับ กินหญ้าแปลงเดียวกัน บางจังหวะมันก็มีบ้างเล็กน้อย เวลาอารมณ์มันคึก ใช่ไหมโค้ก เวลามันเต็มที่ แค่ก่อนนะ เห็นไหม นี่นะครับ ช้างแต่ละเชือกนิสัยไม่เหมือนกัน มันอยู่ที่จังหวะนะครับ บางทีเขาก็หยอกกันบ้างนะครับ หยอกกับเอาจริง เราก็ต้องดู ต้องรู้ เซฟความปลอดภัยนะครับ เราต้องเซฟความปลอดภัย ดูท่าไม่ดีเราก็แยกนะครับ เป็นกรรมการ โอ้ย โทรศัพท์เนาะ ดูท่าไม่ดีเราก็ต้องแยกกันนะครับ แยก เวลาเขาเล่นกันแรง แบบเล่นเอาจริงครับ อันไหนดูที่แล้วน่าจะแรงเราก็กำราบนะครับ กำราบ ตวาด เพื่อไม่ให้เขาเล่นกันแรง กว่าจะเก็บกวาดหลักเสร็จ เนาะ ใช้โทรศัพท์นะครับ เป็นที่ไม้กันสั่น นี่นะครับ หน้าที่และความรับผิดชอบ ต้องมีหน้าที่และหน้าที่ของเรา และความรับผิดชอบต้องมาอันดับแรกนะครับ ความรับผิดชอบต้องยิ่งใหญ่เสมอ มันอยู่ที่คุณธรรมของเรานะครับ จริยธรรมในความรับผิดชอบ ในงานแต่ละวัน เราต้องรู้หน้าที่รู้งานของเรานะครับนี่ ความรับผิดชอบต้องเรียบร้อยเสร็จ ถึงไปทำงานอื่นได้นะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ขอบคุณทุกๆ คอมเมนต์ที่มอบให้กับครอบครัวช้างของเรานะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิต ถ้าใจไม่รักจริงยากนะครับ ที่จะไปรอดกับช้างใหญ่ตัวโตๆ ทั้งห้าเชือกนะครับ เราต้องทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมารวมด้วยกันจุดหนึ่งจุดเดียวนะครับนี่ ถึงจะเป็นแรงขับเคลื่อนไปได้นะครับ แรงผลักดัน แรงขับเคลื่อนในหน้าที่ พี่ใหญ่ ดูพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ว่า ดูพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ท้าทายแล้ว พี่ท้าทายว่าวันนั้นทำไมถึงกล้าวันนั้นมาใหม่ๆ นะครับ เพราะว่าตกมันหนักครับช่วงนั้น อาโค้กว่าอารมณ์พาไปพี่ใหญ่ ตอนนี้ถอยแล้ว รู้นะครับ รู้จังหวะ เขาจะรู้จังหวะกันเองนะครับ ช้างก็จะรู้สัญชาตญาณบ่งบอก ก็แสดงอาการ ถ้าเขายอมนะครับ ก็จะแสดงอาการ อันนี้ก็ยอมระดับหนึ่งนะครับ ถ้าแสดงอาการจริงนะครับ ก็จะส่งเสียงออกมา หรือตีงวงครับ ดังปุ้งปุ้ง ก็จะหันหน้าหนี อันนี้คือว่ายังยอมไม่เต็มร้อยนะครับ ไม่เต็มที่ ถ้ายอมจริงๆ หันหน้าหนีแล้วก็ตีงวงนะครับ หรือก็เป่า เป่าเสียง ก็จะบ่งบอกออกได้นะครับ เสียงเขา เราจะรู้นะครับ ขอบคุณ พี่ใหญ่ก็จะตะล่อมตะล่อมท้าทายนะครับนี่ ไปแล้วครับ FC ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ไปทำหน้าที่ของตัวเองยังไม่เรียบร้อยนะครับ